ขอต้อนรับทั้งสองทีมด้วยครับ ทางสายฟ้ามหานครครับพบกับทางด้านผึ้งทะเล
ขอต้อนรับทั้งสองทีมด้วยครับ ทางสายฟ้ามหานครครับพบกับทางด้านผึ้งทะเล
ต่อเข้ามาครับจังหวะนี้ไอจะเปิดต่อ ดูครับตามมาเก็บไม่ได้ แล้วโดนเบียดอยู่จังหวะนี้ครับ ยังไม่ได้ครับตู้ คืนกลับหลังมา แหมกับตันโกงครับ พลิกหลบไปได้สวยครับ เปิดข้ามฟากไป ชิดเข้ามาครับจังหวะนี้แหมดักไว้ได้ เขาทางปวกครับคืนกลับมาที่อาร์ต แล้วไอ้ครับโยกหลอกหนึ่งจังหวะนี้โดนชนครับล้มลงไปฮะ แต่ว่านี้เป็นฟรีคิกของทางด้าน สายฟ้ามาแล้วมาครับสวมยิงติดครับ แล้วเป็นลูกแฮนด์บอลนะ สั้นครับดูยิงเลี่ยนๆครับ ไม่ตรงกรอบครับ เปิดโยนยาวขึ้นมาโป่งเพชรเอามือผู้สาประตูครับไหลข้างมาดู โดดหนีมาแล้วจังหวะนี้ เอามีบอลนะ ยิงอ้าวมาติดไปนี่ครับจังหวะนี้เราตีลูกนี้โอ้โห สนามออกมา จ่ายขนาดเส้นขึ้นมาไม่ดีครับ บอลมาที่ตู้ตู้หลอกยิงเลยครับแล้วโป่งเพชรเรียบร้อยอะโอ้โห ผมโดนครับ น่าจะโดนนะ เจ้าบอยครับ ออกนำไปแล้ว แล้วสายฟ้ามหานครครับ เปิดเกมบุกมาใหม่เปิดข้ามฟากไป หลบไปได้ครับจังหวะนี้สปีดเข้ามาแล้วโดนขึ้นบอลมาเข้าทางอาแตะเข้าไปในเกมโต้ปัดไว้แล้วไม่ ควักออกมาไม่ได้ครับตามตีเสมอได้เร็วครับ ติดอยู่ครับจังหวะนี้ มาที่หนุ่ยฮะสูงเข้ามาอาร์ต จ่ายลูกนี้โดดหนีมาแล้วปักสนามออกมา ยิงลูกนี้ฉลับครับโอ้ ลูกเตะเป็นถึงด้านสายฟ้ามหานครครับ เปิดมายังตีครับ เตะทิ้งออกมาก่อนนะ จริงๆกลับมานิว หลอกไปได้สวยครับโกนกลับไป จ่ายเข้ามาในเขตโทษจังหวะนี้อาร์ตอ้าวโอ้โหโดนแย่งไปได้ครับ ออกบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้ ปัดบอลออกหลังไปเลยครับ เข้ามาไอ้ มาที่หนุ่ยครับ ไป อะไรตรงกลางนะครับจังหวะนี้แล้วลากไปตรง ลากริมเส้น ชิปมาลูกนี้เพื่อนโอ้โห ยังออกแรงวิ่งแล้วไม่ทันครับ เสียทุ่มเลย คืนกลับเข้ามาโกงกระโดดไปเอา แม่ เอามาเข้าทางตัวครับจริงแม่ยังติดบล็อกครับ ถูกจับเข้ามา ไปสะกิดบอลโดนข้อเท้าครับ ลูกฟรีคิกครับผมมือขอโทษกันไปอะ
ขอโทษไปนะครับลูกนี้ พยายามจะยืดขาไป จับบอลนะ บอลไปแล้วนะครับ ฟรีคิกอีกแล้วครับเป็นของทางด้านสายฟ้านะครับ
ฟรีคิกบ่อยครับ
ยิงดีๆเนี่ยหลายคนเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่จับบอลลงมาตั้งเองเลยเนี่ยเจ้าบวกนะครับ ใน Super Sunday เนี่ยบวกนี่
โบอยู่ครับแล้วนี่ลูกนี้โอ้โหชนคานครับเข้าทางตู้สปีดขึ้นมา
โอ้โห ไอ้ยัง
ระวังด้วยครับนิววิ่งเบียดมาได้ครับคืนกลับมาไม่ดีครับจังหวะนี้เอาโอ้โห
อ้า
แล้วลูกนี้ครับ
วเปล่าครับขอโทษเพื่อนด้วยครับตู้นี่แหละครับ
ฟาว
เจ็บครับอา ไหวนะลูกนี้
เร็วเลยครับ ฟาวล์แล้วครับ
เปล่าครับเมื่อกี้
ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
นี่ครับ รอยขอโทษ
มีกอดก็ได้ครับเป็นแบบนี้ครับ
โอเคครับ
รู้ตัวครับรับใบเหลืองไว้ครับขอเปลี่ยนตัวครับด้านพึ่งทะเล
อาจจะเป็นเพราะตัวสูงกว่าบวกหรือเปล่าครับจังหวะยกเท้า ดู เลยเหมือนเกือบจะถึงหัวเลยครับเอาละฟรีคิกครับก่อนหน้านี้ฟรีคิกนี่ชนคานมาแล้วนะครับ
แรงนี่แหมใช้ฟรีคิกเยอะทางด้านสายฟ้ามหานครครับตัดไปสี่ครับยังไม่มีประตูครับไหลขึ้นมาโก้ยิงแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแน่นอนจริงฮะ แม่เขี่ยสั้นๆขึ้นมาครับตับปัดเข้าไปเลยครับ
เรียกว่า ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะไม่ยุ่งยากครับเขี่ยคือหมาแล้วก็ยิงก็ไหวครับ
ดาวซันโวจากทีมน้องยี่หว่าครับวันนี้เนี่ย
มาเล่นในส่วนของ D1 ครับ
มาฟิวชั่นกับทางด้านสายฟ้ามหานครครับ
ใช่ครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับตอนนี้ เปิดประตูให้ตัวเองไปแล้วครับด้าน เจ้าบวกนะครับ
ต่อเข้ากลางมาใหม่แล้วนะทะเล
บอยโป่งนะลูกนี้อ้าวแล้วลั่นนะครับ
ตัดเกมกลับมาได้อีกแล้วจังหวะนี้ลากเข้ามาแล้วสุดต่อเพื่อนเติมมา
โอ้ครับ
อาร์ตแหมจ่ายไม่ดีครับ ติดแล้วคืนกลับมา
บอย
บอยมาที่กัปตันโกครับจ่ายออกข้างมา แล้วโดนจับได้ครับ ตามมาเก็บบอลครับสายฟ้าหมายความเปิดออกมาด้านข้างได้สวยครับส่งตั้งมายังไม่ดีครับลูกนี้เก็บบอลไว้ตรงกลางครับอาร์ตต่อมาที่หนุ่ยฮะขนานเส้นขึ้นมาโดนดักไว้ได้ครับ
ทางไม่ดีครับ ด้านกบให้มาตูตู้ ตูตู้ตูตู้แต่ตัวเล็กกว่าขวางตรงนี้ฟาวครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โห โดนดึงโดนกระชากครับ
เรียกว่าตรงกลางต้อง เจอกันบ่อยครับทางด้านไอ้กับทางด้านตู้นะครับ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับ
มาดูฟรีคิกจังหวะนี้บ้างครับแม่กัปตันโป่งครับ
เอาซ้ายครับ
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแน่นอนจริงเหมือนกันครับ
สุดยอดเลยครับ บอยใช่ไหม
เป็นบอยครับผมมาแย่งซีน แม่ส่งเช็คแล้วสะอาดเก็บแล้ว
ได้ครับแม่คนเดียวก็สองลูกดิอย่างเงี้ยอาจารย์นะครับเนี่ยสองลูกเลย
โอ้โห
ลุ้นแฮตทริกอ๋อแต่แฮตทริกก็ไม่ได้นะเสื้อไม่พร้อมนะครับ ในรายการนี้ดาวซัลโวเนี่ยเป็นของด้านเจ้า ลุยนะตอนนี้ของน้องไอติมครับ กับดาวหน้าสุดที่มีคนเดียวเอง
ต้น ลูกแรก เร็วๆแล้ว ยิง ยังดักไว้ได้ฮะ เปิดเข้ามาจังหวะนี้ดักไว้ได้ครับผู้สับขวาไว้แล้วออกมาทางด้านริมเส้น ไอ้อะจากข้างๆโดนดักอยู่จังหวะนี้แล้วตู้ตู้ครับเก็บบอลไม่ได้ยิงด้วยซ้ายครับน้ำหนักไม่ดีครับ บอลไหลออกหลังไปครับแล้วเล่นเร็ว จังหวะนี้ครับ โคตรเชื่อเลยครับ รู้ตัวครับ ต้องยังบ้างเลยครับแม่ จังหวะพยายามเล่นที่บอล อาจจะช้าไปหนึ่งจังหวะแต่บางทีต้องยั้งไว้ด้วยครับบางทีเราอาจจะเจ็บเหมือนกันครับ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้ครับกับตันโกวิ่งมายิงโอ้โหค้างคากันไปครับ เกมมาใหม่ครับทางด้านสายฟ้ามหานครดูถึงกับหลังไปครับนิวเข้ากลางมาอาร์ต กลับมาที่หนุ่ยทีครับ ต่อมาที่ตัวสกิดแต่สวยครับลูกนี้โอ้โห ไม่หลังให้ครับเติมขึ้นมาซัดเลยครับหนุ่ย ยังไม่ตรงกรอบครับ น้ำพึ่งทะเลจะตั้งเตะขึ้นมา มาแล้วตบแขนลงไปแล้วครับในเขตโทษเท่านั้นโป่งสกิดไปได้สวยครับมาเข้าทาง สาประตูขวาแล้วไหลบอลเร็วมาเลยครับหนุ่ย ชิปไปแล้วติดครับจังหวะนี้ แฮนด์บอลครับ แล้วเล่นฟรีคิกสั้นครับนิว โอ้มาเข้าทางปวกแต่จิ้มล่อนะลูกนี้อ้าวบอลสะดุดครับ กลับมากับตันโกงครับโยนเข้ามาโอ้โห แม่จะมันจะเสียบเสาครับ บินปักไปสวย เอาจังหวะนี้ตัดกลับมาเป็นทางด้านตัวครับจะเลี้ยงมายังสะดุดบล็อก โอ้ ได้ครับ เป็นลูกเตะ เป็นลูกตั้งเตะฮะ ด้านซ้ายครับตู้ชิปเข้ามาดักไว้ได้ แล้วเกี่ยวไม่ถึงครับ หัวครับคืนกลับมาที่ไอซ์ระวังด้วยครับ แล้วจะเลี้ยงพลิกมาปวก โดนชนจังหวะแรกครับ แต่ด้านตู้ตู้เข้ามาทางด้านหลังนะ แล้วผู้ตัดสินครับให้ฟรีคิกกับทางด้าน สายฟ้ามหานครครับอีกแล้วนะ ระยะที่ประมาณกลางประตูเลยนะ จะเล่นสูตรเดิมหรือเปล่าครับ เขียวสั้นๆมาอีกแล้วปวดจริงอย่างติดบล็อกมาเอาทางไอซ์ซัดลูกนี้ข้ามคานออกไป เป็นตัวไหมครับ โยนยาวขึ้นมาโหม่งดักไม่ได้บอลลอยโดดมาครับตู้เก็บบอลลงได้ไปครับเปิดเข้ามาในเขตโทษไม่มีใครเอ้าไม่ให้เสียเงินนะ แม่ ไม่มั่นใจครับโบกพลาดไปก่อนแล้วเป็นทางด้านผึ้งทะเลครับ ถูเข้าไปแล้วก็ดูยิงแหมเวอร์ครับ ตามมาเก็บบอลไว้ได้ แล้วทางด้านสายฟ้ามาแล้วเป็นทางด้านตู้ครับโอ้โหถกบอลไปแล้วแหมจังหวะนี้แข็งแกร่งมากครับ
เปลี่ยนกันนะ ดูครับ
โอ้โหโดนไปด้านหลังแล้วครับ
สู้ครับเนี่ยทั้งคู่ครับ
แหม
เปลี่ยนแล้วก็ สู้กันดีครับ
ของคนนี้คนนี้แหม
ครับ ได้ครับ
เบียดกันไปเบียดกันมาครับแต่ไม่มีอะไรครับ
ได้ครับเรียกว่าฟุตบอลนะครับฟุตบอลในเกมเท่านั้นนะครับ
จังหวะในเกมเท่านั้นนะ
เบียดกันไหลต่อไหลครับเบียดกันจนจังหวะอาจจะ ดูแล้วเป็นข้างหลังก็ฟาวล์นะครับ ก็ไม่ได้มีนอกเกมอะไรนะแบบนี้
แล้วจ่ายเร็วโดนดักไว้แล้วครับ ไหนครับจ่ายต่อมาป่วงข้ามออกมาวิ่งเติมมาเป็นนิว ดาลิมเส้นด้านซ้ายตกไปแล้วยิงลูกนี้ปัดไว้ได้ แล้ว และขั้นสุดท้ายครับ